ในทางวิทยาศาสตร์ ความฝันเกิดขึ้นจากกลไกในสมองและจิตใต้สำนึก เพื่อปลดปล่อยความกลัดกลุ้มและความเจ็บปวด เมื่อฝันแล้วก็จะทำให้จิตใจผ่อนคลายลงบ้าง หรือช่วยให้ได้พบกับทางออกที่เราค้างคาใจมาบ้างเป็นต้น ชาวกรีกและชาวโรมันโบราณเชื่อว่า ฝันคือสารจากพระเจ้า ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าผู้ที่เข้าใจฝันคือบุคคลพิเศษ ในประเทศจีนเชื่อกันว่า ฝันคือการผละวิญญาณจากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่งในโลกแห่งฝัน ที่ซึ่งร่างนั้นเพิ่งตื่น ชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันบางชนเผ่า และชาวเม็กซิกันที่เจริญแล้วเชื่อว่า ฝันคืออีกโลกหนึ่งที่เราไปเยือนในยามหลับ และในยุโรปผู้คนเชื่อกันว่า ฝันคือสิ่งชั่วร้าย และอาจชักนำให้คนหันไปทำสิ่งที่เลวร้ายได้ สำหรับความฝันตามหลักพุทธศาสนานั้น แบ่งออกได้เป็นสี่อย่างคือ หนึ่ง ประเภทจิตนิวรณ์ จิตนิวรณ์คือ เมื่อเราตรึกตรองเรื่องอะไรอยู่เป็นเวลานาน พอหลับก็เก็บเอาไปฝัน หรือตอนกลางวันหมกมุ่นอยู่กับเรื่องอะไร ตอนกลางคืนก็เก็บเอาไปฝัน ถ้าคิดเรื่องดีๆ ฝันก็จะบรรเจิด แต่ถ้าเราวิตกกังวลเรื่องนั้นมากจนเกินไป พอหลับก็จะฝันร้าย ความฝันในรูปแบบนี้ไม่ใช่สาระหรือไม่เป็นความเป็นจริง แต่เกิดจากใจของเราที่ยังผูกพันเกาะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ จึงเก็บเอามาฝันนั่นเอง สอง ประเภทเทพสังหรณ์คือ เทวดามาเข้าฝันดลจิตดลใจ จริงๆแล้วเราทุกคนมีเทวดาคุ้มครองอยู่ โดยเฉพาะคนที่ทำความดีมากๆ สาเหตุหนึ่งเพราะเทวดาเขารู้ว่าตนเองเป็นเทวดาได้ด้วยบุญ ดังนั้นเขาจึงอยากได้บุญ และเทวดาเป็นกายละเอียด อยู่ในช่วงเสวยผล เข้าไปทำบุญเองไม่ถนัด ถ้ามนุษย์คนใดเป็นคนดี เขาก็จะมาปกป้อง และก็จะได้มีส่วนแบ่งในบุญนั้นด้วยในฐานะของผู้ที่สนับสนุน ถ้าสังเกตดูบางคราวเราจะรอดชีวิตอย่างหวุดหวิด และหลายครั้งก็เพราะเทวดาดลจิตดลใจให้แคล้วคลาดนั่นเอง สาม ประเภทบุพนิมิต บุพนิมิตก็คือฝันที่มักจะเกิดกับผู้มีบุญ จึงมีความเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ยกตัวอย่างฝันของนางสิริมหามายาในตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะเสด็จเข้าสู่พระครรภ์ นางฝันว่ามีช้างเผือกมาเวียนประทักษิณรอบปราสาทและเข้าไปในครรภ์ของพระนาง นี่เองที่เป็นบุพนิมิตว่าจะมีผู้มีบุญมหาศาลมาถือกำเนิด แล้วเป็นความฝันที่เกิดขึ้นจริงในเวลาต่อมา สี่ ประเภทธาตุพิการ ธาตุพิการก็คืออาการที่เราเผลอกินอะไรเข้าไปไม่ดี แล้วก็เกิดป่วยไข้ไม่สบาย ถึงคราวกลางคืนบ้างก็ฝันว่าตกเหว ตื่นมาเหงื่อโซก ไข้ขึ้นเป็นต้น ความฝันลักษณะนี้ไม่แม่น เพราะเป็นฝันที่เกิดจากสภาวะร่างกายที่ไม่ปกติ ฝันทั้งสี่รูปแบบก็คือ จิตนิวรณ์ เทพสังหรณ์ บุพนิมิต และธาตุพิการนั้นก็มีความแตกต่างกันไป ความฝันประเภทจิตนิวรณ์และธาตุพิการเชื่อถือไม่ได้ แต่ความฝันประเภทเทพสังหรณ์ก็พอจะเชื่อถือได้บ้าง ส่วนความฝันประเภทบุพนิมิตนั้นมีความแม่นยำมาก ตามตำราโบราณนั้น เรานิยมทำนายความฝันว่าจะจริงหรือไม่จริง เชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด รวมไปถึงสามารถพยากรณ์ได้ว่ามีแนวโน้มจะกลายเป็นผลดีผลร้าย และจะส่งผลต่อเจ้าชะตา เจ้าของความฝันครอบคลุมเวลานานเพียงใด ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คนโบราณใช้เวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เป็นตัวแปรในการพยากรณ์ เพื่อให้เกิดความแม่นยำ แล้วก็แม่นยำค่อนข้างสูงทีเดียว และต่อไปนี้คือตำราการพยากรณ์เวลากับความฝัน ฝันเวลากลางวัน ฝันเกิดจากการนอนหลับเวลากลางวัน เป็นฝันที่เกิดจากความรู้สึกนึกคิด ไม่มีผลอะไร ฝันประเภทนี้จะหาสาระไม่ได้ เราจึงมักเรียกคำพูดหรือความหวังลมๆแล้งๆ เปรียบมาเป็นสำนวนว่าฝันกลางวันนั่นเอง ฝันตอนหัวค่ำ ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เป็นเวลาที่ยังหลับไม่เต็มที่ ถ้าร่างกายของเราเป็นปกติไม่เจ็บไข้ จิตใจสบายดีก็พอเชื่อถือได้ตามฝัน แต่ต้องใช้เวลารอเวลาให้ผลประมาณ หก เดือน ฝันตอนดึก ระหว่าง ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา จะปรากฏผลดีหรือร้ายภายใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้าอย่างแน่นอน ฝันตอนรุ่งสาง ระหว่างเวลาตีหนึ่งจนถึงหกโมงเช้า ความฝันนั้นจะปรากฏผลดีหรือร้าย ตามฝันในเร็ววัน ประมาณ สาม วัน เจ็ด วัน หรือ สิบห้า วัน และอย่างช้าไม่เกิน หนึ่ง เดือน